สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม อีหยังก็มาหัว แต่มันปราบปีศาจครับ มันเป็นเกมภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะผมแค่ชั้นป.4 อยู่เลย ก็เริ่มมา ยังไม่เล่นเกมไปถึงไหนแล้ว โอเค รอแป๊บ ตัดคลิปไปเลย เอาไปคิดว่าตัดคลิปผมโฆษณาเกม เข้าไปเลยครับ เกมนี้ก็สามารถโหลดในไฟตัวที่อะไรก็ได้ โอเคครับ นี้ก็ ทดสอบทดสอบ นี่ ดูครับ เดี๋ยวให้ดู เอาใหม่ เอาใหม่ มา จัดมา โอเค จัดมา จัด เฮ้ย ไม่ จะมา โอ้โห ตาย แบะ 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 โอเค กดนี่ก่อนเลย ปืนต้องมาเป็นที่หนึ่งครับผม แล้วก็ให้ทำอะไร แล้วก็นี่ โอเค เริ่ม แล้วก็เริ่มใหม่ครับผม มาใหม่ครับ จัดมาจัด กลับมา ตายอีกแล้ว ไม่เอา ฉันเริ่มใหม่เลย ทัด กลับมา อย่าหวังแก เหมือนเราเริ่มมา เฟี้ยวเฟี้ยวกระทิง นี่ทำไงอ่ะ จับมา สอง จับมาฉัน ไม่ ไม่ โอ้โหมาถึงเดือนนี้ รอแป๊บ โอเคครับ กลับมา แป๊บ โอเคไปดูปืนว่า ปืนไหนเรา ได้บ้าง ซื้อได้บ้าง วันนี้ก็วันเป็นวันที่4แล้วก็ออกเป็น3คลิปไปเลยแล้วก็คลิปที่3นี่ยังไง น้อย ก็แค่มาเล่นเกมนี้โชว์เฉยๆ หลังที่แบบเล่นแต่เกมไมน์คราฟต์อย่างเงี้ย อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบาย ใครอยากให้อยู่ <laughs> ปิดไป